รับโชคส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ มีเทียนให้เลือก สาม ชุด ชุดแรกนะ เป็นเทียนชุดผีพนันร้อยแปดและสิริมงคลร้อยแปดประการ เทียนผีพนันจะจุดในวันหวยออกนะ ส่วนคืนข้ามปีจะจุดเทียนสิริมงคลเก้าประการ ชุดนี้นะ เป็นชุดแรกเพียงหนึ่งเก้าเก้า ชุดที่สองแรงขึ้นมา คือเทียนผีพนันเต็มสูตรนะ จุดในวันหวยออก และเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคดีมากจุดในคืนข้ามปี ชุดนี้พิเศษเพียง สี่เก้าเก้า แต่ชุดที่แรงที่สุดดีที่สุด คือชุดนี้ในวันหวยออกนะงวดสุดท้ายปีนี้นะนะ จุดเทียนโคตรเซียนพนันนะเก้าเล่มแบบนี้นะ แล้วพอคืนข้ามปีจุดเทียนสิริมงคลเก้าประการชุดนี้แรงสุดดีสุด ปีหน้า สองห้าหกห้า อาจารย์ให้บูชาเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บาท ขอให้ทุกคนโชคดีได้จับจองเทียนสิริมงคลที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดสำหรับตัวของเราเอง